สวัสดีค่ะ ก็กุ๊กกิ๊กนะคะ ก็มีน้องๆหลายๆคนนะคะ สอบถามเข้ามาว่าพี่กิ๊กทำไมพี่ทำงานอะไรอะทำไมมันได้เงินเยอะจังอะไรอย่างนี้นะ ก็อยากจะบอกนะคะว่าเนี่ยเงินพวกเนี้ยที่พี่ได้มานะคะ เป็นงานสุจริตนะคะ น้องๆบางคนบอกพี่ทำจริงได้จริงหรือเปล่าหลอกลวงไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกนะคะว่างานพี่อะหลอกค่ะ หลอกให้มารวย ถ้าอยากจะโดนหลอกให้มารวยแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะร่วมโปรเจกต์และอยากจะมีเงินเหมือนพวกพี่ๆนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยในแชทพี่นะคะ หรือไม่ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ เบอร์ก็จะอยู่หน้าเฟซพี่อยู่แล้วเนาะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมาสอบถามได้ค่ะ เพราะว่าพี่รับทุกๆจังหวัดนะจ๊ะ สนใจร่วมงานด้วยกันอยากมีเงินใช้แบบนี้ก็ทักมาได้เลยนะ โอเคจ้า บ๊ายบายนะ